สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาประจำการเช่นเคยครับ MARUT17SOGOOD หลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะฮะ ใครที่ยังไม่ subscribe หรือกดเป็นกำลังใจช่องอย่าลืมกด subscribe นะครับ TukenSoGood แล้วเราจะมาพบกันบ่อยๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีข่าวข่าวสำหรับคลังนะฮะเราไปเจาะลึกประเด็นกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คลังบอกพร้อมดูแลกลุ่มตกหล่น 4.1 ล้านคนนัดถกนะฮะ 10 ปลัด 4 มิถุนายนนี้ทั้งลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกัน .com ไม่สำเร็จกว่า 1.7 ล้านคน ถือบัตรคนจนขาดการเยียวยาอีก 2.4 ล้านคนนัดถก 10 ปลัดเช่นเคยนะที่บอกไปเมื่อกี้คือ 4 มิถุนายนนั่นเองเพื่อหาข้อสรุปเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองก่อนที่จะนำเรื่องนี้เข้าครม.อีกเช่นเคยนะครับนะฮะเรื่องทุกอย่างต้องผ่านครม.ซึ่งนายละวันฮะแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าในวันพฤหัสบดีนี้นะฮะวันที่ 4 มิถุนายนนี้นี่เองกระทรวงการคลังจะมีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือคณะกรรมการชุด 10 ปลัด เพื่อพิจารณาแนวทางเยียวยากลุ่มตกหล่นทั้งประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นั่นเองเพื่อรับเงิน 5,000 บาทระยะเวลา 3 เดือนไม่สำเร็จเนื่องจากเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องจำนวน 1.7 ล้านคนและจะหารือในเรื่องการเยียวยาประชาชนที่ตกหล่นในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 2.4 ล้านคนด้วยนะฮะตามนี้เลยอย่างไรก็ดีสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นกระทรวงการคลังจะต้องนำมาแยกประเภทว่าคนกลุ่มนี้เข้าข่ายได้รับการเยียวยาจากส่วนใดบ้างซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะฮะพบว่าผู้ที่มาลงทะเบียนมีทั้งกลุ่มข้าราชการประกันสังคมบางส่วนเป็นหัวหน้าเกษตรกรและยังมีกลุ่มเปราะบางด้วยฉะนั้นจะต้องแยกประเภทออกมาเพื่อให้การช่วยเหลือไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนนั่นเองทั้งนี้หากได้ข้อสรุปแล้วจะนำเสนอให้คณะกรรมการคัดกรองการใช้จ่ายเงินกู้รับทราบอีกครั้งตามระบอบกระบวนการของการใช้เงินพระราชกำหนดนะฮะพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทและจะเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีต่อไปนั่นเองนะครับโอ้ตอนนี้ก็มีข่าวคราวออกมาเรื่อยๆนะฮะเงินเยียวยาเพราะว่าเงินกู้1.9 ล้านล้านป่ะฮะผ่านครม.ไปแล้วพรก.ไปแล้วนะฮะดูซิจะได้เงินเยียวยากันอีกเท่าไหร่ใครที่ยังไม่ได้มั้งครับเงินเยียวยาเม้มมาคุยกันครับผมประกันสังคมได้แค่2 เดือนเองนะเดือนที่3เงียบแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายเดือนที่3หรือไม่เพราะหม่อมเขาบอกว่าคอมมีปัญหาคอมรุ่นเก่านะครับ ยังไงก็ขอให้ได้ทุกคนนะฮะซ้ำซ้อนก็เช่นเคยครับแม่ผมบัตรประชาชนเนี่ย โอ้โห กดแล้วเช็คแล้วเช็คอีกเขาบอกว่าผิดข้อมูลผิดอันนี้คุณต้องพิจารณาดีๆนะครับ AI คุณอะ จะไปแก้ไขยังไงยังไงถ้าพวกประเภทกรอกไปแล้วบัตรก็ผิดผิดผิดคุณต้องมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดและข้อมูลด้านอื่นๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ใครมีอะไรเม้มมาคุยกันครับใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านมีเงินทองใช้ทุกคนครับ ทิ้งท้ายอีกสักนิดนะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับMARUT TOUKENSOGOOD สำหรับวันนี้สวัสดีครับ